Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะบาบี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้รับชมคอนเทนต์เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ การให้คำปรึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหารักสามเศร้า การดึงแฟนเก่ากลับมา การแยกระหว่างคู่ twin flame กับ soulmate เนาะ แล้วก็อื่นๆนะคะ อืม แต่ว่าช่องของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในการดึงแฟนเก่ากลับมาแล้วก็แก้ไขปัญหาสามเศร้านะคะ ถ้าแบบที่เด่นๆเลยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะ ตอนนี้นะคะบาร์บี้เปิดโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะคะ คือโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะ แล้วก็จะมีลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางอย่างอยู่นะคะ ยังไม่ได้ เอ่อขึ้นมาเป็นราคาเต็ม ดังนั้นนอกจากว่าได้ลดแล้วยังได้แถมอีกนะคะ ซึ่ง หนึ่งปีจะจัดครั้งเดียวเท่านั้นนะ ใครที่แบบเล็งๆไว้ว่าแบบ อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะ เข้ามาคัดสรรเข้ามาเลือกกันได้เลยนะ เพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซื้อสองอย่างแถมหนึ่งอย่างนะคะ คละได้ทุกอย่างเลยนะ โอเค เพราะว่าบาร์บี้จะจัดแค่แบบ เดือนนี้นะคะ หนึ่งปีแค่ครั้งเดียว ใครที่อยากซื้อตุนซื้อตุนได้เลยนะคะ มาเริ่มการ Random Reading คลิปนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอแป๊บนึงนะทุกคน ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Random Reading คลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหรียญ The Magician Queen of Wands หก ไม้เท้า ขึ้นไพ่ไม้ตลอด ช่วงนี้เหมือนแบบ ความรักไม่ค่อยเด่นเด่นในเรื่องของการเก็บเงิน ประหยัดเงินสุดๆนะคะ เหมือนรักไม่มุ่ง ยุ่งแต่เรื่องของการเงิน เพราะว่า รักไม่ยุ่ง เออ มุ่งเรื่องการเงิน เพราะว่าเหมือนการเงินค่อนข้างสะดุด นะคะ มีปัญหา อื่นๆต่างๆนะ ในเรื่องของเงินมากมาย แล้วมันทำให้เหมือนแบบ ต้องมีเรื่องของการประหยัดด้วย อดออมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไหนจะปัญหาทะเลาะกับที่ทำงานบ้างอะไรบ้าง สารพัดสารเพ อืม เลยทำให้เหมือนแบบ เรา เลือกที่จะแบบ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการประสบความสำเร็จดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ High Priestess The Sun King of Swords The Devil Justice อ่า เพราะในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณมักจะเจอ ปัญหาแบบ มือที่สาม ปัญหารักสามเศร้า เขาคบซ้อนบ้าง หรือว่า เขาอาจจะแบบ มีปัญหานอกใจ มีคนอื่นอยู่แล้ว คบกับใครก็ เราเรารู้สึกว่าเราคบกับใครแล้วมันไม่ได้ อยู่ในสถานะที่เราต้องการอะ เราเป็นสถานะที่แบบต้องคอยหลบหลบซ่อนๆ มันเลยทำให้เราอะรู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้ในเรื่องของความรัก แล้วก็กลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปิดปิดใจในเรื่องของความรักเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราท้อ เราต้องการคนที่แบบ อยากฝากชีวิตไว้ได้ แบบมีลูกด้วยกันได้ คบกันแต่งงานมีครอบครัวได้ ไม่ใช่คนที่แบบ คบไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ Justice ขึ้นมามันคือไพ่ของ ความถูกต้อง ความยุติธรรม เราต้องการความยุติธรรม เราต้องการแบบความแฟร์ คือขอให้มันแบบจริงๆอ่ะ แบบ รักกันจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แฟร์แฟร์ต่อ แฟร์แฟร์ซึ่งกันและกันจบ แล้วก็มองอนาคตถึงขั้นแบบแต่งงานมีครอบครัวได้อะไรแบบเนี้ย ไปไกลเรามองแบบไปไกลมากขนาดนั้นเลย ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ซึ่งถ้าเหมือนแบบไม่ได้แบบนั้นเราก็จะไม่เอาแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราแบบ เราเสียพลังงานเสียเวลาไปกับความรักที่มันเป็นรักสามเศร้าซะเยอะ แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไร เราก็เลยเหมือนแบบ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้มันแบบมัน perfect มันดีไปเลย เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่แบบสามารถที่จะฝากชีวิตเอาไว้ได้อะไรเงี้ย ขอพลังงานไพ่ค่ะ แล้วยังไงต่อ สามถ้วย เอาจริงๆมันมีคนเข้ามาหยิบยื่นหรือว่าขอความรักจากคุณนะ แต่คุณนะรู้สึกว่า เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่า เข็ดอะโดนคนเจ้าชู้มาหลอก โดนคนมีเมียอยู่แล้วมาหลอก มีแฟนอยู่แล้วมาหลอก รู้สึกว่าแบบ ความรักเป็นอะไรที่ ไม่โอเคมากๆ เจ็บปวด คุณก็เชื่อว่า สุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะได้เจอคนที่ใช่ หรือว่าคนที่เป็น คนของคุณจริงๆ เป็นคนที่ เกิดมาเพื่อคุณจริงๆอ่ะ คุณมั่นใจว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนคนนั้น แต่ณตอนเนี้ย ถ้ายังไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าบี้แอบรู้สึกว่าลึกๆคุณน่ะ เสียดายคนคนหนึ่งมาก คนที่แบบ รักกันมากแต่มันไปต่อไม่ได้อะคนที่อาจจะเพิ่งจบกันแล้วขึ้นไพ่สิบดาบกับ ไพ่เดทเนาะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วขึ้นไพ่ห้าถ้วย เราเจ็บอยู่ คือตอนนี้คุณยังคงคุณคงจะยัง move on จากคนคนนี้ไม่ได้ แล้วคุณยังเจ็บอยู่ มันเลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ เหมือนมีความรักยากไปเลยอะหลังจากเนี้ย แบบ คนที่เข้ามาคุณก็จะแบบตัดสินเขาหรือว่าคุณก็จะแบบ ยังไม่อยากมีอ่ะแบบอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันได้ไหม ตอนนี้ฉันขอแบบ อยู่คนเดียวก่อนได้เปล่า <laughs> อะไรเป็นฟีลเนี้ยค่ะ เหมือนมันกลายเป็นคนแบบไม่เปิดใจไปเลยอะหลังจากที่เจอเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะ ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก คือจบเลย พอแบบผิดหวังเสียใจ ปึ้ง ไม่เอาแล้วความรักเบื่อ เซ็ง มาดูกันต่อนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ The Emperor ไม่ใช่เขาจะทำยังไงต่อ หมายถึงคุณจะทำยังไงต่อ บี้ว่าคุณน่าจะเจ็บ ยังยังเจ็บยังหลอนกับคนเนี้ย คนที่เป็น The Emperor คนเนี้ย คนที่เป็นเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ที่เขาแบบ perfect อะ อีโก้สูง ดูดี อะ ถ้าพูดง่ายๆเลย บี้ว่าคุณยังไม่เจอใครที่โดนเท่าคนคนนี้ มันเลยทำให้ชีวิตมันวุ่นวายอยู่ตอนนี้แบบ เอาไงดีอ่ะ แบบ ตัดใจไม่ได้ ลืมไม่ได้ ยังรักอยู่ ยังโหยหาอยู่ ตัดใจไม่ลงและคงไม่ทำอย่างเงี้ย ไพ่ครอบครัว ไพ่ The Hierophant High Priestess แสดงว่าคนคนนี้น่าจะมีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าแบบ รักคนมีเจ้าของอ่ะ แล้วก็ ต้องกลายเป็นแบบตัวสำรองของเขางั้นหรออะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง ทีนี้มันเลยทำให้กลายเป็นว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ไปต่อ พอมันไม่ได้ไปต่อเสร็จใช่ไหม คุณก็เลย เหมือน มันเปิดใจแล้วนะ แต่มันไม่ได้แบบเจอใครที่แบบ มันโดนใจเท่านี้อ่ะ คือพยายามเปิดใจแล้วนะ แต่ก็แบบ มันยังไม่โดนอ่ะ คือคนนี้คือโดนที่สุดแล้ว โดนใจที่สุดแล้วอ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรต่อคะ The Sun พระอาทิตย์ขึ้น สู่แสงสว่างอันสดใส Death เวรกรรม ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อหรอ ไพ่ประสาท เครียด อยากเริ่มต้นใหม่ อยาก อยากได้คนที่แบบให้ความยุติธรรม ให้ความแฟร์ ให้ความรักที่แท้ทรู ให้ความจริงใจ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆ เหมือนคนเดิม แต่ถามว่าตัดใจจากคนเก่าได้ไหม ไม่ได้เลย ทำยังไงก็ไม่ได้เลย ตัดใจไม่ลงและคงไม่ทำ คือแบบมันยากมาก รู้สึกว่าแบบเขากับเรามีกรรมอะไร ทำไมถึงจะต้อง มาทนทุกข์อะไรแบบนี้ ทำไมแบบ มันไม่จบกันสักที ทำไมแบบ มันเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ แต่ใจคืออยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร แต่ว่าขอเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้หรือเปล่า จริงๆ เพราะพยายามเปิดใจแล้วคืออยากได้คนคนนี้กลับคืน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวของคนที่อยากได้แฟนเก่ากลับคืน นะคะ ถ้าเกิดว่ามันตรงในเรื่องนี้นะ บี้แนะนำว่าให้แก้กรรมไปด้วย เพราะ กลับมาก็เหมือนเดิมจะเอาเหรอ ถ้าแบบถ้าไม่อยากเอาเลยก็คือตัด ผัวที่ดีคือผัวใหม่หาคนใหม่เลย มันจะดีกว่า ถ้าเราไม่ไปแก้กรรมตรงนั้นนะ คือแบบ กลับมาก็ยังเหมือนเดิม อย่างบี้ก็เคยนะ แบบแฟนเก่าอะกลับมาแล้วก็เหมือนเดิมเลย คนเดิมด้วย กลับมาเหมือนเดิม ปุ๊บ กลับตั้งหลายรอบอะคือก่อนที่จะแก้กรรมเขาแบบแย่มากๆ กลับมายังไงก็เลิกกัน จุดจบก็คือเลิกกันเหมือนเดิม แต่พอเหมือนไปแก้มันโหหน้ามือหลังมือมาก อืม แล้วก็เราเองก็รู้สึกแบบ เฮ้ย เรากับเขาอ่ะ มัน มันดูเหมือนแบบ มีอะไรร่วมกัน อืม ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ สามเหรียญ ทั้งทั้งที่รักกันแต่เรา เข้ากันไม่ได้เลย จะแก้ยังไงอ่ะ อยากเป็นตัวจริงของเขา แต่ว่า เหมือนตอนเนี้ยมันลิบหลี่มากเลย ความ ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันแทบจะแบบเป็นไปไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่า มันมีกรรมร่วมกันอ่ะ คือชาติเนี้ยจะได้แบบลงเอยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบ จะบางคนคือมีลูกแบบเราอาจจะมีลูกกับคนใหม่ไปแล้ว หรือเขาเองอาจจะมีลูกกับอีกคนนึงไปแล้ว คือแบบ โห แทบจะ โอกาสแทบจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยที่จะแบบ ที่จะได้กลับมาคืนดีกับคนคนนี้อ่ะ ในในความคิดของเรารู้สึกว่า มันแทบจะไม่มีเลยโอกาสอ่ะ รู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ แบบ แทบจะเป็นไปแบบได้ศูนย์เลยอ่ะ แบบที่จะได้คบกันอ่ะ ที่จะได้ลงเอยกันมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่สรุปอะเราควรทำยังไง เราควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ควรพอหรือควรหยุดแค่นี้ ก็ ตัดสินใจมันต้องเกิดการตัดสินใจเด็ดขาด เพราะอันนี้มันเหมือนแบบมันมีความลังเลอยู่ทุกทุกเวลาเนาะ The Lover ก็ยังต้องยอมรับเลยว่าคุณคือคู่กันแต่มันก็ยังเป็นคู่กรรมอยู่ เพราะมันยังไม่ถูกแก้เนาะ มัน มันเป็นคู่กันที่มันรักกันแต่มันไม่ได้สมหวังอะ ควรทำยังไงหรอ ถ้าคุณไม่คิดที่จะแก้ไข นะคะ ก็ปล่อยไปเลย แต่ถ้าใครอยากปรึกษา ถ้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบยังไม่อยากที่จะแบบไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ มาปรึกษาดูดวงก่อนก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราท้อ คือพี่จะพูดเสมอแบบ ในลูกดวงหลายๆคน หรือว่าลูกศิษย์หลายๆคนที่เขารู้สึกว่า การดึงแฟนเก่ากลับมาบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ มันไม่ใช่แค่การที่เรามูอย่างเดียว เพราะว่า เราไม่ได้เหมือนที่อื่นอะ เราไม่ใช่การทำของ เราไม่ใช่การแบบ เราเป็นการเสริมบุญเสริมแบบให้มันดีจริงๆอะ แล้วทีนี้การกระทำมันต้องดีต่อกันด้วย เราจะไม่มีทางที่จะแบบ ดึงใครกลับมาได้โดยใช้วิธีการอันสกปรก แล้วก็ คือคนสังเกตนะ คนที่ไป อันนี้คือพี่เตือนนิดนึง ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำกับเราหรือว่ามาปรึกษาแค่เราก็ได้ แต่ว่าอยากจะเตือนสติลูกศิษย์ทุกคนนิดนึง หรือว่าคนที่เข้ามาดูนิดนึงว่า บางคนน่ะ ไม่มีสติหลับหูหลับตา แล้วก็ ทำวิธีสกปรกอะ ทีเนี้ยการให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นมันจะถึงตัวจริงๆ แล้วก็สุดท้ายแก้กันยกใหญ่เลย หลายคนมากที่แบบ ไม่ได้มาฟังเรา แล้วก็ไปเจอคนอื่น แล้วก็แบบทำนู่นทำนี่มั่วไปหมดเลยอะ จะบอกว่ามีสตินิดนึงเนาะ ถ้าไม่อยากอะไรก็อยู่เฉยๆดีกว่า เพราะ จากคนที่จะประสบความสำเร็จมันจะกลายเป็นการประสบภัยเนาะ ถ้าเราไปเจอพวกแบบ สายดำหรืออะไรที่มันแบบไม่ดีขึ้นมาทุกคนมันมันจะแย่เนาะ ดังนั้น สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือ ถ้าอยากไปต่อก็คือเราต้องตัดสินใจอะเราจะมาลังเลแล้วเราจะได้การทำแบบเดิมแล้วผลลัพธ์แบบเดิมมันทำไม่ได้เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเอา เราจะสู้เราจะไปต่อหรือเราจะพอเราต้องตัดสินใจ เพราะ เกณฑ์ดวงคู่เนี่ยจะบอกว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวแล้วแต่งงานกัน แต่มันติดที่กรรมอย่างที่บอกว่าโหเคสเนี้ยอยากให้แก้กรรมมาก เพราะหลายคนน่ะไปแก้กรรมความรักทั้งเรากับแฟนนะเราดีขึ้น อะไรดีก็จะอยากบอกให้ฟังว่ามันดี ซึ่งดวงเกณฑ์มันมีโอกาสที่จะได้เป็นคู่นะคะแต่ทางนี้ทางนั้นมันคือการอ่านแบบแรนดอม ถ้าไม่อยากมโนไปเองก็ค่อยมาปรึกษาส่วนตัวก็ได้ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยอาจารย์บอกว่าเป็นคู่แต่ไม่ใช่ดวงของเราเลยเนาะ ทีนี้มันมีหวัง แต่มันก็ต้องสู้ การเรียนสมมติหุยบางคนบอกว่าความรักอะ ไม่จำเป็นต้องพยายามตอแหลมาก รักที่ดีไม่ต้องพยายามตอแหลมากไม่มีรักไหนที่มันดีทุกวันขนาดเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีเงินสิบล้านร้อยล้านเรายังต้องพยายามเลย เราอยากเรียนจบปริญญาตรีเรายังต้องพยายามถึงตั้งสี่ปีแล้วความรักอะบางคน อาจารย์ทำวันนี้พรุ่งนี้จะกลับมาเลยไหมปัญญาอ่อนมากมันไม่ได้ทุกคนขนาดคือมันต้อง มองความเป็นจริงอะอาจารย์เป็นคนที่มองความเป็นจริงไม่อยากให้ทุกคนงมงายมากๆนะคะ ดังนั้น ถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณ คุณอยากจะสู้ไหมกับความรักครั้งเนี้ยคุณอยากจะไปต่อไหม ถ้าอยากไปต่อลองมาปรึกษากันดูแต่ถ้ารู้สึกแบบ เฮ้ยไม่เอาอ่ะแบบอีโก้สูงรู้สึกว่าตัวเองแบบหาได้ดีกว่านี้ หาไปเลย หาไปเลย move on ไปเลยแต่อย่ามาอยู่กึ่งกึ่งกลางๆแบบนี้ จะไปต่อก็ไปไม่ได้จะกลับก็ไม่สุดอยู่กลางๆอย่างเงี้ยแล้วอยากจะให้ผลลัพธ์มันสำเร็จมันทำไม่ได้ ตัดสินใจจะเอาหรือไม่เอาจบเอาก็สู้ต่อถ้าไม่ถ้าไม่มีหนทางจริงๆก็มาปรึกษากันแอดไลน์มาได้เลยถ้าจนปัญญาสุดๆแต่ถ้ารู้สึกว่าหุ่นไม่ไหวแล้วหาหาใหม่ง่ายกว่าเชิญหาใหม่ก็หาเลยจะได้ไม่เหนื่อยตัวเอง ทีนี้คลิปเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราจะสู้ก็สำเร็จแต่มันก็ต้องใช้เวลา นะคะดังนั้นฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้คิดแล้วก็มีสติในเรื่องของความรักอย่างสูง นะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บอกแล้วบาร์บี้ ใครที่มา ปรึกษาบาร์บี้จบแทบทุกเคสรีวิวเราไม่เคยจ้าง แล้วก็ อาจจะพูดตรง <laughs> อาจจะเป็นคนพูดตรงพูดฟาดแต่ว่า ก็ไม่เคยเลี้ยงไข่ไข่ก็บอกแค่นี้แหละ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะจ๊ะ ธนู มังกร เมษ แล้วก็ มีนนะคะ Romantic Angel อยากบอกอะไร Let's go of control each เออ Let your friend โอเค คุณหาทางเรื่องเนี้ย คนเดียวไม่ได้ คุณจะต้องปรึกษาคนอื่นจริงๆ Let your friend อาจจะเป็นบี้ หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ Past life relationship คุณตัดกันไม่ขาดหรอก และเพราะลึกๆคุณคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขาคืออะไร ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกเขาคืออะไร ใครที่แบบอยากผูกจิตผูกรัก อยากแก้กรรมตัดมือที่สามหรืออยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ บาร์บี้ให้เดือนสุดท้ายจริงๆนะ เพราะว่าหลังจากวันเกิดบาร์บี้ก็จะปรับราคาเป็นราคาเต็มแล้ว เพราะตอนนี้รีวิวเราฉ่ำมากนะคะ รีวิวหลังบ้านเราเราแน่นแล้ว เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้ว เราจะกลับสู่โหมดราคาปกติแล้ว ดังนั้นให้รีบเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรสองแถมหนึ่งอยู่ ให้รีบ เพราะหมดคือหมดเลยไม่แถมแล้ว ขอให้มั่นใจพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะคะ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้ รู้สึกว่าอันเนี้ยคงเป็นตัวคุณนะ ที่รู้สึกว่าการจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด รู้สึกว่าการปล่อยไปมันดีกว่าการต้องพยายามอะแต่ลึกๆก็ยังอยากได้เขาอยู่ ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้ก็คือไม่อยากที่จะแบบ ความรักมันไม่อยากร้องขอ อยากรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบอยากทำด้วยตัวเขาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่างคนต่างก็ยังคิดถึงกัน ยังโหยหาอยู่ลึกๆอะนะ แต่แบบแค่ไม่อยากพยายามแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองพยายามมามากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe บาร์บี้ด้วยนะไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย